สวัสดีค่ะ พูดผีสตอรี่ขอเสนอ เจ็ดตำนานอันน่าขนหัวลุกที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกรุงเทพมหานคร ถ้าพูดถึงสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งที่ถือว่ามีความเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน รวมถึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับต่างๆมากมาย ก็คงหนีไม่พ้นสถาบันศึกษาแห่งนี้ วิทยาลัยนาฏศิลป์ โดยวันนี้เก็บเอาตำนานที่เป็นเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ถึงรุ่นน้องที่สืบต่อกันมา ภายในรั้วสถาบันแห่งนี้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องที่หนึ่ง ห้องน้ำดนตรีไทย มีประวัติว่าในอดีตเคยมีนักเรียนผูกคอตายที่ห้องน้ำห้องสุดท้ายในตึกดนตรีไทย ซึ่งทั้งนักเรียนและบรรดาครูก็ต่างเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเปิดน้ำทิ้งไว้ทั้งๆที่ไม่มีคน เสียงร้องไห้ เสียงโหยหวน ดังแว่วออกมาก็มี โดยที่ปัจจุบันห้องน้ำแห่งนี้ได้ถูกปิดตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่สอง ห้องเรียนชั้นสองของตึกเก่า ที่นี่เคยมีนักเรียนผูกคอตายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ภารโรงและอาจารย์ที่อยู่เวรเคยพบเห็นกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้ หรือเห็นผู้ตายมานั่งก้มหน้าอยู่ในห้องแห่งนั้นคนเดียวในยามค่ำคืน เมื่อเสียงล่ำลือเริ่มหนาหูก็ไม่มีใครกล้าไปที่ตึกนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ส่วนเชือกที่ว่ากันว่าเด็กใช้ผูกคอตาย มันก็ยังคงอยู่ในห้องเรียนนั้นเหมือนเดิม เรื่องที่สาม ม่านแดงในโรงละครแห่งชาติ ดังที่ทราบกันว่าตัววิทยาลัยกับโรงละครนั้นติดกัน เคยมีคนเล่าว่า ถ้าใครเข้าไปในโรงละครหรือไปแสดงในนั้น อย่าได้ริอาจไปเล่นที่ม่านแดงเด็ดขาด เพราะว่าเคยมีคนไปเล่นแล้วกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ จริงไม่จริงไม่รู้แน่ชัด เรื่องที่สี่ ณ ลานมรกต ที่ลานจอดรถมรกตจะมีหุ่นรูปปั้นตัวพระนาง ซึ่งแต่งเต็มยศอยู่ในตู้กระจก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว เคยมีนักเรียนได้โอกาสไปแสดงที่ต่างประเทศ ทั้งตัวพระตัวนาง แต่แล้วก็เกิดเหตุเครื่องบินตก ทำให้สองคนนั้นเสียชีวิต อาจารย์เสียใจมากเนื่องจากนักเรียนทั้งสองคนเป็นเด็กดีเรียนเก่ง ก็เลยปั้นหุ่นอนุสรณ์เด็กสองคนนี้ไว้ ซึ่งก็เคยมีเรื่องหลอน เมื่อท่านผอ.เคยเห็นเด็กสองคนนี้เดินออกมาจากตู้ บางครั้งก็เหมือนกับว่ารูปปั้นขยับได้ และรูปปั้นนั้นได้มีโซ่ล่ามไว้เพื่อไม่ให้รูปปั้นล้มลงมา แต่พอมีคนจะไปเปลี่ยนชุดให้ กลับเห็นว่าขาหุ่นที่มีโซ่ล่ามไว้นั้น เป็นรอยช้ำเหมือนผิวคน ซึ่งมันแปลกมาก และหลังจากนั้นก็ไม่เอาโซ่ล่ามไว้อีกเลย แต่ว่ากันว่าในทุกคืนวันพฤหัส มักจะมีคนเห็นสองคนนี้ออกมารำให้พระพิฆเนศดูเฉยเลย เรื่องที่ห้า ต้นรันทมหน้าโบสถ์วังหน้า เคยมีนักศึกษาชั้นสูงที่เรียนเกี่ยวกับการทำรูปปั้นต้องอยู่ทำงานจนดึก พอสักประมาณห้าทุ่ม เขากับเพื่อนอีกคนได้ลงมาโทรศัพท์ที่หน้าต้นลั่นทม ระหว่างที่คุยโทรศัพท์อยู่นั้น เพื่อนอีกคนก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาวแต่งชุดไทยกำลังนั่งแกว่งขาที่ต้นลั่นทม ตอนแรกก็นึกว่าตาฝาดจึงไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอโทรศัพท์เสร็จแล้วเดินออกมาจากตู้โทรศัพท์เท่านั้นแหละ ชัดเลยว่าเป็นผู้หญิงชุดไทยกำลังห้อยหัวและหันมามองพวกเขา ซึ่งพวกเขาตกใจมากถึงกับเป็นลมสลบไปเลย และก็ไม่กล้ามาทำงานตอนดึกอีกเลยนับจากนั้น เรื่องที่หก หอในวิทยาลัยนาฏศิลป์ เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นมีเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่ต้องพักในหอข้างใน คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ซึ่งจะมีคนกลับบ้านเยอะแยะ เด็กที่ไม่กลับจึงมานอนรวมกลุ่มกัน ในหอพักมีทั้งหมดสี่ชั้น ชั้นละประมาณ เจ็ดถึงแปด ห้อง แต่จะใช้ตู้เหล็กขนาดเล็กกั้นห้อง ฉะนั้นจึงสามารถที่จะเดินหรือตะโกนคุยกันกับเพื่อนต่างห้องได้ โดยที่แต่ละเตียงก็เป็นเตียงสองชั้น ในคืนนั้นมีเด็กคนหนึ่งตื่นมากลางดึกเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ทันใดที่ลุกขึ้นจากเตียงก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น คือเขาเห็นขาคนห้อยลงจากเตียงที่ว่างอยู่ด้านบน ใส่โจงกระเบนสีดำกำลังนั่งแกว่งขา เด็กที่เจอไม่กล้าที่จะมองจึงคุมโปงนอนต่อในทันที โดยเชื่อกันว่าที่เห็นนั้นอาจจะเป็นครูในวิทยาลัยหรือคนเก่าแก่ที่เรียกว่าเจ้าที่ซึ่งอยู่ในบริเวณอาคารแห่งนั้นก็เป็นได้ เรื่องที่เจ็ดห้องดนตรีไทย เคยมีอาจารย์นอนที่โรงเรียนเพราะว่าเตรียมการแสดงเสร็จจนดึก พอเวลาประมาณสักเที่ยงคืนเห็นจะได้อาจารย์ท่านนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเล่นดนตรีไทย ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะตอนนั้นมันก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว หนำซ้ำก่อนหน้านั้นยังเคยมีอาจารย์คนหนึ่งเล่าอีกด้วยว่า เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งหวีผมอยู่ในกระจกและหันมายิ้มให้อาจารย์ด้วย ซึ่งทุกคนคิดว่าสิ่งที่เห็นนั้น น่าจะเป็นวิญญาณของอาจารย์ท่านก่อนๆที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วนี่คือเรื่องเล่าหลอนๆที่เล่าลือสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของสถาบันแห่งนี้ที่รวบรวมมา โดยถ้าหากใครเคยเรียนอยู่ที่สถาบันแห่งนี้หรือเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็อาจเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างไม่มากก็น้อย และท้ายสุดคงต้องกราบขออภัยกับทุกดวงวิญญาณที่มีการกล่าวถึงมาณที่นี้ด้วย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะ ผิดเพี้ยนประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ